กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูรู้คุณเป็นเครื่องหมายของคนดี ตอบแทนพระคุณ เมื่อมีโอกาส ครับเป็นหน้าที่ของ สุภาพบุรุษชน สุภาพสตรีชน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงสอนและชี้แนะเอาไว้ ว่าความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี เจริญสุขสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรรักนักชมที่เคารพ ความสุขความสำราญจากนิทานประกอบภาพที่เราเรียกกันว่าหนังตะลุง ครับเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของเราชาวปักษ์ใต้ ที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์รักษาแล้วก็สืบทอดมาหลายชั่วจังหวะชีวิต ของบรรพชนจนถึงปัจจุบันนี้ เราก็จะได้ทำหน้าที่สืบทอด เพื่อมรดกอันล้ำค่าของเราในทางศิลปะการแสดงของพื้นบ้านจะได้ยืนหยัดกันอยู่ต่อไป ครับกับผมกราบขอบพระคุณมิตรรักนักชม ที่ยังให้แรงใจแรงเชียร์เปรียบประดุจมาลัยจากสวงสวรรค์ ครับจากสารนิยาย ยอดกตัญญูในภาคที่สองที่พี่น้องได้แนะนำ ร้องขอกันมาเพื่อจะประติดประต่อให้เกิดความสมบูรณ์ บัดนี้ สิ่งที่เรา ตั้งความปรารถนาก็ได้บังเกิดขึ้นแล้วณบัดนี้โปรดติดตามหาความเข้าใจครับท่านที่เคารพ โอ้ แล้วว่าโอ้โอ้ โอ้ แล้วโออานะโอเอ แล้วรักโอยอลือ แล้วความกตัญญูเรารู้คุณเลิศ เราตื้อเป็นสิ่งประเสริฐแสนคือรู้ตอบแทนผู้มีพระคุณ บุญนักหนา รู้ตอบแทนผู้มีพระคุณที่กลอมเกลียง ไม่ว่าเลี้ยงลูกมาเรารู้บูชาระลึกถึง ตรึงหรือไทย รู้ตอบแทนพระคุณบุญของชาติ ไม่ว่าองค์ศาสตร์กษัตริย์เราปฏิบัติ เป็นพลเมืองดีฝึกไว้เป็นนิสัย รู้ตอบแทนพระคุณ ต่อบุญขององค์รัตนตรัยคือกราบไหว้แล้วกระทำ ที่เราสร้างแต่กรรมดี รู้ตอบแทนพระคุณบุญของรัฐ พี่น้องเออมารวมช่วยชาติพัฒนา นี่รู้ในด้านการศึกษารวมทั้งการเสียภาษี รู้ตอบแทนแล้วพระคุณของพ่อแม่ ประพฤติตนเป็นคนดีแล้วเป็นหน้าที่ปตุชน แล้วจะส่งผลให้ชาติเราเจริญ โอ้จะส่งผล ให้ชาติเราเจริญ ไม่ทันเลย หน้าดินแดนของพระมหานครกนกนคร หลังจากที่องค์ราชาสุวรรณวงศ์พระองค์ ได้ทรงรับสั่งถึงนิมิตฝัน ว่าพระองค์ได้เดินทางไปพบกับนักบวช แล้วนักบวชที่ในฝันนั้น ได้บอกเล่าว่ายาวิเศษที่จะช่วยเหลือให้พระแม่เจ้าบรรจงจิตที่ทรงประชวรอยู่ในขณะนี้หายจากความเจ็บไข้ได้ป่วยได้นั้น มีอยู่ที่ภูเขาคิชฌกูฏ ราชโอรสทั้งสามพระองค์คือองค์ชายจักรเทพองค์ชายจักรทองสองพระองค์นั้นไปตามรับสั่งของเสด็จพ่อ และเป็นความสมัครใจในการที่จะเดินทางเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที สำหรับองค์ชายจักริดราชโอรสพระองค์เล็กมีพระชนมายุประมาณสิบแปดประชันพรรษา องค์พระราชบิดาทรงทักท้วงว่าไม่ควรจะเดินทางในป่าดงพงไพร แต่องค์ชายจักริดก็ได้ ดื้อในรับสั่งเสด็จหนีออกไปเพียงลำพังผู้เดียว วันเวลาที่ราชโอรสทั้งสามได้เสด็จออกจากกนกนครไปหายาวิเศษ พระองค์มีรับสั่งว่าให้เดินทางเพียงสักหนึ่งปีจะเจอหรือไม่เจอก็ขอให้กลับเพราะนั้นมันเป็นเพียง ความฝันเท่านั้นเอง ไม่สามารถจะยืนยันได้ว่าความฝันนั้นจะเป็นจริงหรือฝันนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ลมๆแรงๆขณะนี้เวลาก็ล่วงเลยไปแล้วหลายเดือน พระองค์เองก็มีความวิตกกังวลในพระทัย ที่ราชโอรสทั้งสามไม่ได้เสด็จนิวัตกลับมาสู่พระมหานครแม้แต่เพียงพระองค์เดียว ขณะนี้พระองค์จึงมีรับสั่งให้อำมาตย์ผู้ใกล้ชิด ได้ขึ้นมาถวายความเคารพ พระองค์มีอะไรจะทรงรับสั่งสนทนากับมหาอำมาตย์ผู้นี้ครับพี่น้องครับจุดเริ่มต้นของนิยายยอดกตัญญูในภาคที่สองครับ กับผมจะริเริ่มตรงนี้โปรดพี่น้องติดตามหาความเข้าใจ เนื้อหาสาระ ในนิยายยอดกตัญญูของเราในภาคที่สองไปจนกว่าจะจบบริบูรณ์นะครับ แล้วกระผมจะขอประเดิมหรือเริ่มนิยาย โอเราเจ้าคณะนำมามอบไม้นิมนต์มิตรยา เราจะก็ประเดิมเริ่มนิยาย เพื่อนำมามอบไม้มวลมิตรญาติผมต่อบทบาทแล้วพ้นนาน นิทานนั้น มอบความสุขความสำราญเราบริการมิตรผู้ฟัง ตอนนิยายนั้น เริ่มกันตอนที่นากร แล้วตอนโตมา เมื่อพระองค์ได้ทรงนิสามราชโอรสแล้วทรงกำหนดนิมิตควัน แต่ยามนี้เกิดปัญหา ด้วยสามพระองค์แล้วหรือทรงจากนคร มีย้อนนิวัตกลับมานี่พระบิดาทรงรับสั่ง โอ้แล้วยามเมื่อเสนาขึ้นบังคม แล้วยามเมื่อเสนาขึ้นบังคม พระยามีพลเกล้าณ บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าก็ขอกราบถวายบังคม ต่อองค์ราชาสุวรรณวงศ์ ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมที่จะปฏิบัติภาระหน้าที่ ตามที่พระองค์มีพระประสงค์พระเจ้าค่ะ เออนี่ท่านมาเต้ย เขานับตั้งแต่ลูกชายของเราทั้งสามคนได้จากนครไป ก็หลายเดือนแล้ว คือวันหนึ่ง เราเองก็ได้นอนแล้วก็นิมิตฝันไปว่าเราได้ไปพบกับพระธุดงครูปหนึ่ง แล้วก็ท่านได้บอกเราว่ายาวิเศษที่จะรักษาให้บรรจงจิตที่นอนป่วยอยู่นั่นน่ะหายได้นั่น มันอยู่ที่ภูเขาลูกหนึ่งชื่อว่าคิชกูฏ พระเจ้าค่ะ คราวนี้เรานำเรื่องราวของความฝันมาเล่าให้ลูกทั้งสามฟัง ลูกทั้งสามก็มีความกตัญญูกตเวทีเป็นที่น่าภูมิใจของพ่อแม่ละ จากเทพก็จากทองเขาอาสาจะเดินทางไปสืบภูเขาคิชฌกูฏเพราะมันมีอยู่ในชีวิตจริง เราก็ได้ทักท้วงแล้วแต่เบื้องต้นว่ามันอยู่ห่างไกลมาก แล้วไอ้นามว่าภูเขาคิชฌกูฏนี่มันเคยปรากฏขึ้นมาสมัยพุทธกาลโน่น แต่ก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่ของลูก ก็มีเหตุผลเพียงพอ เออหม่อมฉันได้ ทรงทราบในสิ่งนี้มาด้วยเช่นกันพระเจ้าค่ะ แต่พระกุมารทั้งสองพระองค์ก็เดินทางไปตามรับสั่งนั่นแหละฉันบอกก็ไปสักปีหนึ่งแล้วก็อย่าแยกทางกัน แล้วมารู้ทีหลังว่าจักริดมันก็หนีไปอีกด้วยคนหนึ่ง ความห่วงใยของพ่อแม่ที่มีต่อลูกนะมันเป็นสิ่งธรรมดา ตอนนี้บรรจงจิตก็ถามว่าลูกอยู่ที่ไหนไม่เคยเข้าไปเยี่ยมแม่บ้างเลย ให้เราเองก็คงจะบาปกรรมแล้วเราบอกว่าลูกไปหายามั่งอะไรมั่งแต่เวลามันหลายเดือนเราเกรงว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจ แต่พระองค์จะทรงมีรับสั่งให้ข้าพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติภาระหน้าที่ยังไงเปล่าออกว่ากลับนครเสีย หม่อมฉันรับด้วยเกล้าไปยัง จะส่งเจ้าหน้าที่ออกติดตามสืบหาพระกุมารทั้งสามพระองค์และว่าด้วยรับสั่งขององค์ราชาสุวรรณวงศ์คอยนิวัตกลับสู่พระมหานครเออเอาอย่างนั้นแหละนะ ปฏิบัติหน้าที่และนำข่าวคืบหน้าให้เราได้รับทราบ รับด้วยเกล้าทูลลาไปยัง โอ้แล้วจอมบรมวงศ์นี้ทรงสั้นความ เราไปตามพระประสงค์ แล้วพระบรมวงศ์ พระดัตสูฟรังตองยังมีแต่ความเศร้ามองสี ยังทรงรอข้าวองค์ราชกุมารา ที่ยังมีกลับราชธานีจะตั้งสักทีกันนกนาคร ขอตอน ที่พระกุมารมาจากวัง เราต้นสามพระกุมารมาจากวัง